เห็ดปลวกจิกค่ะพี่น้อง ได้มาส่ำนี่ละจ้ะ อันมาเคลียร์ขี้เก่าเขา เหลือใจคัก อยู่หัวนาเจ้าของแท้ๆ มื้อนั้นมาเบิ่งก็บ่มี อันนี้เพิ่งเก็บใหม่ๆ จ้ะ พุ้น ป่าแตกเบิด อยู่หัวนาเจ้าของนี่ล่ะ นอนเฝ้าเห็ดให้ผู้อื่นมาเก็บเนาะ พุ้นพี่น้อง ป่าแปนเบิด พุ้น กอไผ่หัวนา แปนเบิดแล้วพี่น้อง เพิ่งเก็บใหม่ๆ นี่มื้อเช้าเนาะจ้ะ อันนี้มาสวยเติบ พุ้นเบิ่ง แปนเบิดพี่น้อง เฮาก็ออกเนาะจ้ะ คันเจ้าของมามื้อเช้าก็บ่เห็นเห็ดคือเก่า ถ้าบ่บานเนาะ ดอกน้อยๆ จีน้อยๆ เขาเจ้าเคลียร์จนป่าแตกพุ้น ดอกส่ำนี่ คันเจ้าของมาเห็นมื้อเช้านี่ก็บ่ได้คือกัน เพราะว่าบ่เคลียร์ มันดอกน้อยแฮง พุ้น ป่าแตกเบิด แลงจั่งมาเบิ่งจักหน่อย คงสิบานแหน่จักหน่อย พุ้น มาก็มาเก็บขี้เก่าเขา เนี่ยจ้ะ โอ้ย เสียดายคัก อยู่หัวนาเจ้าของเนาะค่ะ แต่บ่ได้ทันเก็บ บ่ทันเขาเจ้าจักเทื่อ พุ้น มา มัวแต่ไปเก็บเห็ดป่า เห็ดแดง เห็ดหมาก มาได้ขี้เก่าเขา สี่ห้าดอก ได้ลูบเอาพี่น้อง แนมบ่เห็น แนมบ่เห็นเห็ด พุ้น เป็นเวิ้ง ป่าแตกเบิดจ้ะ คงสิหลายเติบอยู่ แต่ว่ามันดอกน้อยเนาะจ้ะ ไปจ้ะ เลาะไปเรื่อยๆ เที่ยวพ้ออีกจ้ะ ไปทุ่งนา ไปเบิ่งตง ไปเบิ่งตง ไปหาส่องเห็ด ไปส่องเห็ดปวก มาเด้อ มาเด้อ ไฟมันแจ้งอยู่ แต่ว่าตาข่อยหั่นติ มันกลางคืนมาก็แนมบ่ค่อยเห็น แนมบ่ค่อยชัด ขนาดใส่แว่นตาด้วยนะ ไปเพาะย่างไปเบิ่ง โอ้ย สองดอก มาเก็บขี้เก่าเขา มื้ออื่นมันสิโผล่แล้วเนาะ เอาเบิ่ง กำลัง ปานนั้นก็เห็นเนาะ ดอกน้อยๆ เข้าไปทางหมดแน่เห็นบ่ โดโดขึ้นน่ะ
นี่ดิ นี่ดิ
ไฟข่อยนะ กำลังโผล่เนาะ แล้วข่อยมาวังเว้นบ่โผล่ เอามือลูบเอาเขี่ยเอาหยังวะ อันผู้เพิ่นเก็บไปกันน้อยๆ อาเจาะอาแจะ นี่ โอ้ กำลังนี่ เพิ่นได้รุ่นนี้เนาะ พวกงามเนาะ ไฟให้แหน่
เนี่ยนี่
โอ้ เพิ่นกำลังงาม นี่รุ่นนี้กำลังงามว่ะ กำลังงาม กำลังงาม นี่พ่อ สองดอกอยู่คู่กันนี่ พ่อ นี่ดิ นี่ไงเนี่ย คันได้รุ่นนี่งามอยู่ เห็ดปวกอิหยังก็ เห็ดปวกข้าวดอบ่ ข้าวดอ มาเก็บขี้เก่าเขา นี่ค่ะพี่น้อง ผลงานมื้อคืนค่ะ ที่ไปส่องไฟเนาะค่ะ พอดีไฟเบิด ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ไฟเบิดก็เลยเอาไฟโทรศัพท์ส่องหาเห็ดค่ะ นี่ค่ะ ได้มาเมื่อคืนเนาะค่ะ ไปส่องไฟกับพ่อ ได้ขี้เก่าเขาละจ้ะ พอแกงน้อยๆ เนาะ อันเขาเคลียร์จนป่าแตกเบิดค่ะ ดอกน้อยๆ ก็เคลียร์เนาะพี่น้อง นี่จ้ะ จีน้อยๆ เขาก็ออก อันรุ่นงามๆ แน่ก็มีจ้ะ ดอกอวบๆ งามๆ ได้เก็บส่ำนี่ละจ้ะ ถ้าลุ้นดอนอื่นเนาะค่ะ เดี๋ยวแจ้งมาสิไปเลาะอีกรอบหนึ่งค่ะพี่น้อง เมื่อคืนเสียดายบ่ได้อันถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ไฟเบิดก็เลยเอาโทรศัพท์ส่องหาเห็ดจ้ะ เลยบ่ได้ถ่ายคลิปเลยเนาะ เดี๋ยวขูดขาเห็ดกันเด้อจ้า สิให้แม่แกงเช้าจ้ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ